สวัสดีครับท่านผู้ชมและนี่เราก็อยู่ สวัสดีครับท่านผู้ชมแล้ววันนี้เราก็อยู่กับใน สวัสดีครับท่านผู้ชมแล้ววันนี้เราก็อยู่กันในเกมแห่งการทำลายล้างที่ผมเคยเล่นไปในหลายศตวรรษที่แล้วนะฮะโอเคตอนนี้ก็ต่อจากคลิปนั้นเลยนะแค่ด่านนี้บอกว่าอันนี้ผมต้องเริ่มเล่นใหม่เริ่มตั้งแต่ต้นเลยนะมันไม่เซฟให้อะเกมเนี่ย ผมก็อ้าว อะไรวะ มันกลับหัวมันไม่ได้กลับหัวธรรมดามันตะแคงข้างเลย แล้วมันจะไปยังไงวะมันเดินไม่ได้โหมีต้อง20อัน โอเคไม่ได้อะไรวะ ทำไม ทำไง เฮ้ยอ๋อมันเดินได้โอเคต้องตีนี่มั้ง นี่ไง โอ้ my god ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่าฮะ ไหนไปอีก โอ้เรามานะสถานที่ใหม่อะไรก็ไม่รู้ไม่มีอะไรเลยตอนนี้ค้อนก็ไม่มีมีแต่เสียง เอ้า อะไรเนี่ย What จบแล้วล่ะ โอ้โห แค่เนี้ยโอเคเดี๋ยวคลิปมันจะสั้นเกินไปแต่ผมจะเล่นแบบรวดเดียว ดูนะ ผมเล่นจนเสียนะบอกเลยเอ้า เก้าอี้ตรงนี้หาย ปกติมันจะมีเก้าอี้ตรงนี้หนึ่งตัว ไม่เป็นไรน่าจะสลับที่ เล่นแบบรวดเดียวเสียงเดินเราก็หายนะนี่ไงมันสลับมาตรงนี้จริงด้วยโอเค อีกหนึ่งอันอยู่ตรงไหนเอ่ย นี่ไง กลับไปที่ลิฟต์ ตาที่สองนะเต็มตัว ตอนนี้จะเป็นด่านเดิมเหมือนเดิมทุกอย่างจำได้ เริ่มจากอันนี้ก่อนเลยโอเค แล้วก็มาไอ้นี่ ไอ้ตรงห้องน้ำ ตรงนี้สองอัน โอเคกลับลิฟต์ ด่านที่สามด่านที่สามแล้วว่าจำไม่ได้ โอเคแมปใหม่ สองอันไปแล้วจังหวะนี้ ตรงนี้มันจะมีประตูนี่ไงโอเค ประตูสองชั้นตรงเนี้ยเอ้าไม่มีหรอวะรอบนี้ ปกติมันจะมีประตูสองชั้นตรงเนี้ย เดี๋ยวประตูเดียวแล้ว นี่ไง ไม่เดียน รอบนี้เป็นด่านกลับหัวมันจะบึนเข้าไปอีกหนึ่งขั้น เราเริ่มจากห้องนี้ก่อนเลยกันนี่โอเค ก็เดินไปนู่น คือมันกลับหัวแล้วมันงงนะเว้ย อีกอันหนึ่งอยู่ในห้องน้ำใช่ไหม ทางไหนเอ่ย อ๋อ ตรงนี้ โอเค รอบนี้เป็นด่านที่ ยากนิดนึง เพราะมันมี2อันแล้วก็มีเวลาจับด้วย ผมจะเริ่มจากฝั่งนี้ก่อน ฝั่งซ้ายก่อน โอเค มาต่อกับฝั่งขวา นี่ไงประตูทับซ้อน หมด มาต่อกับด่านที่เราเล่นไปเมื่อกี้ หนึ่งอันผ่านไป สองอันผ่านไป สามอันผ่านไป ผ่าน แล้วก็กลับมาฉากที่มันบ่นแล้วก็จบ แค่นี้แหละ